พูดถึงนรก สวรรค์ คนก็จะเถียงกันว่า นรกไม่มีจริง สวรรค์ก็ไม่มีจริง แต่พระพุทธเจ้านะให้เรารู้จักสวรรค์บนดินก็คือในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี้ย กับนรกบนดิน นะ นรกบนดินก็มีอยู่บนดินนี่แหละแต่เราไม่เห็นก็คือหมายความว่าเวลาเราทำบาป ใจเราก็เร่าร้อนใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่านรกบนดิน สวรรค์ นะสวรรค์บนดินนะชีวิตในครอบครัวของเราเนี่ย อบอุ่นนะสามีก็มีศีลห้าภรรยาก็มีศีลห้า เนี่ยเป็นเรียกว่าครอบครัวสวรรค์ ถ้าสามีก็กินเหล้า นะไม่ต้องกินทั้งหมดแค่สามีนะกินเหล้ามาก็อาละวาดกับเมียกับลูกกับเต้างอแงไปหมด อันนี้เรียกว่า ครอบครัวนรก ผมนึกภาพออกนะ ทีนี้คนก็ยังไม่เชื่ออีกนะ <laughs> ยังไม่เชื่อขนาดทุกข์ขนาดนั้นก็ยังว่าไม่ไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ให้เรารู้จักสวรรค์เนี่ยเขาเรียกว่าทานกถา ไอ้ วัดอะไร ลืมเชื่อแต่เอา อย่าไปลืมอย่าไปจำมัน เอ่อ อนุปุพพิกถา นะก็ก็คือจะ พระองค์จะแสดงธรรมเรื่องนี้มากที่สุด เพราะว่าเป็น วิถีชีวิตของมนุษย์เรา ขั้นแรกก็สอนให้เรารู้จักทานนะ คนที่ให้ทานเป็นเนี่ยไม่ใช่ทานเพื่อเอาอย่างที่เรานิยมกันนะ ทานเพื่อเอานั้นมันเพิ่มความตนีได้มากก็ก็เรียกว่าตนีมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น พระองค์จะทานของพระองค์นั้นก็หมายความว่าให้ ทานเนี่ยด้วยจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เนี่ยเขาเรียกว่าอานิสงส์มากนะ ให้ทานแบบเนี้ยอย่างพวกเราให้ทานแก่พระสงฆ์ในวันนี้ ก็ด้วยจิตที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่ออนุเคราะห์พระสงฆ์ที่ท่านจันลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา เนี่ย พอเราให้ทานด้วยจิตที่เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ใจเราก็เบิกบาน เมียก็เบิกบานลูกก็เบิกบานก็เป็นครอบครัวสวรรค์นะ ต่อไปเมื่อให้ทานแล้วก็พระองค์ก็ให้ละ ศีลกถา กล่าวถึงอานิสงส์ของศีล ศีลห้านี้แหละ ส่วนมาก ก็เกือบจะร้อยทั้งร้อยไม่มีใครรักษาได้ วันนั้นก็เมื่อไม่กี่วันนี้ก็ไปเทศมูลนิธิธรรมธรรมหัตถา คนก็เกือบสี่สิบคน ก็ ว่าใครรักษาศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์มีบ้างไหม ไม่มีใครยกมีอยู่คนเดียวลูกศิษย์ก้นกุฏิคุณสุชาดา ยกคนเดียว นอกนั้นเงียบ เห็นไหมไม่มีศีลเลย การที่ไม่มีศีลนะก็เนี่ยเป็นนรกทั้งนรกเลยนะนรกทั้งเป็น เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ให้ทานแล้วก็มีศีล เนี่ยครอบครัวนั้นก็สงบเยือกเย็น ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะ อย่างลูกกับน้องเตอทะเลาะกันบ้างหรือเปล่า
เป็นน่าจะเป็นประจำ
เสียยี่ห้อลูกศิษย์ต่างเลย
ไม่ธรรมดานะคะ ทุกคนอยู่ใกล้กันเนี่ย
ก็ก็นั้นนะถ้าเรามีศีลด้วยกันมีศีลเสมอกันใช่ไหมก็จะมีความอบอุ่นเนี่ยถ้ามีศีลภรรยามีศีลสามีมีศีลเขาเรียกว่าศีลเสมอกันไม่มีทะเลาะหรอกอันนี้ศีลไม่เสมอกัน
ไม่เถียงกันนะคะ
<laughs> ก็พอทะเลาะกันก็เป็นไงกลายเป็นนรกเนี่ย เนี่ยนรกบนดินเพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะ ถ้าไม่ทะเลาะกันต่างคนต่างมีศีล ศีลเนี่ยทำให้สงบเยือกเย็นนะศีลเสมอกันก็ต่างคนก็ต่างเยือกเย็นเข้าหากันไม่ทะเลาะกันเลย นี่เรียกว่าศีลเสมอกัน ก็เป็นครอบครัวสวรรค์ พอครอบครัวสวรรค์แล้วพระองค์ก็สอนต่อไปว่าอย่าประมาทนะสวรรค์มันยังมีโทษที่เราว่ามีความสุขความสุขเนี่ย <coughs> ต่อไปก็สามีตายจากเป็นเป็นโทษนะทุกข์นะ ลูกตายจากเป็นโทษนะเราก็จะทุกข์นะนี่เรียกว่าทุกข์บนดิน นรกบนดิน โทษของสวรรค์ นะเพราะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ให้ไปหลงสวรรค์มันยังไม่พ้นทุกข์ เนี่ยเพราะฉะนั้นจะต้องก้าวไม่ต้องไปสนใจสวรรค์ พระองค์ก็เรียกว่าอาทีนวกถาเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายความสุขในบนดินนี่แหละเอ้ยมันก็มีความสุขขนาดไหนมันก็ยังไม่เที่ยงนะลูกตายจากเมียตายจากสามีตายจากเราก็เป็นทุกข์เห็นไหม นี่เรียกว่าโทษของสวรรค์ นานๆจะเกิดทีละโทษของสวรรค์เนี่ย ต่อไปอาทีนวกถาเนี่ย ให้เราออกจากสวรรค์เพราะมันมีโทษเนี่ยออกจากสวรรค์ก็เรียกว่าเนคขมะ เนคขมกถา แปลว่าออกจากกามคุณห้าเนี่ยสองคนผัวเมียนี่ก็จะออกแล้วไม่กี่วันขายบ้านนะ แต่ขายบ้านราคาแพงก็ขายยากนะ เราก็อย่างที่บอกสอนไว้นะ เราตั้งราคาอันนี้มันราคาห้าล้านสมมตินะไอ้ขอซื้อสามล้านได้ไหมเอาไปเลยจบนะ เอ้าก็เราได้กำไรขนาดไหนได้ตั้งสามล้านอยู่กันตั้งหลายปีเห็นไหม เราได้กำไรอ่ะเราออกจากห้องแม่จากท้องแม่มา กางเกงในก็ไม่ได้ใส่เห็นไหมเนี่ยเราก็มีไม่รู้จะนับได้นับได้ป่ะเนี่ยว่ามีอะไรบ้างเห็นไหม นับไม่ได้เนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นพระองค์ก็สอนให้เราเบื่อหน่ายนะอาทิเนคขมกถา ไม่ว่าจะอยู่สวรรค์แค่ไหนพระองค์ก็บอกว่ามันก็ยังมีทุกข์แซมอยู่สวรรค์ไม่แน่นอนนะ นะเพราะ สวรรค์ก็ยังมีทะเลาะกันอยู่แย่งผัวแย่งเมียกันอยู่นะสวรรค์ เพราะนั้นพระองค์บอกไม่ต้องไปหรอกสวรรค์ไปพระนิพพานเลย พระนิพพานมันก็คิดว่ายากนะมันก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าเรารู้จักคำ วิธีปฏิบัติ ละความโลภความโกรธความหลงได้ นะสามอย่างเนี้ยเท่านี้ ได้เด็ดขาด ก็ไปพระนิพพานนะไม่มีกิเลสเหลืออยู่ใช่ไหมตระกูลใหญ่มีอยู่สามข้อเนี่ยความโลภ ความโลภเราก็ละได้ด้วยการให้ทานนี่แหละ นะ ความโกรธก็ละด้วยศีลนะเพราะคนมีศีลเนี่ยมันก็ใจจะอบอ้อมอารี ไม่อาฆาตอะไรใคร มีแต่เมตตาเนี่ย ละความโกรธด้วยศีล ทีนี้ละความหลงด้วยการภาวนาคือด้วยภาวนาให้เกิดปัญญา พอปัญญาเห็นแจ้งโลกทั้งโลกใบนี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆเพราะที่มันมีก็เพราะว่าเราสมมุติขึ้นมา แล้วเราก็ไปหลงสมมุติเท่านั้นเอง สมมุติว่าเพชร สมมุติว่าทองคำ เก๊ทั้งนั้น ก็หาหินที่มันหายากเอามาสมมุติอันนี้เพชรน้ำหนึ่งเพชรน้ำสองเพชรน้ำสาม ก็มาหลอกคนโง่อีกแล้วคนโง่ซื้อ สามล้านสามแสนห้าแสนซื้อเนี่ย เนี่ยหลงทั้งหลงคนคนขายก็หลง คนซื้อก็โง่ นะพอภาวนาเนี่ยปัญญาเกิด โลกนี้ไม่มีอะไรสักอย่างตัวเราก็สมมุติเห็นไหมผมแล้วก็สมมุตินะเขาไม่รู้เรื่องว่าเขาเป็นผม เขางอกเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาโล่งเขาก็ไม่รู้เรื่อง แต่เรายึดว่าผมเป็นของเรา ขนเนี่ยขนนี่ ขนไม่ว่าขนคิ้วนี่ก็ขนแล้วนะที่เราหลงกันโดยเฉพาะผู้หญิงนะเนาะผู้ชายไม่ค่อยหลงหรอก ผู้หญิงจะหลงมากกว่า ก็แม่ให้มา ไม่พอใจ นะเราก็แต่งของเราเองแต่งแล้วไม่ไม่พอใจไปให้ร้านเสริมสวยแต่ง แต่งด้วยเขียนด้วยแต่งด้วยเขียนด้วยมันไม่ถาวรเอาเขียนไปเลยเอาก้นให้หมด เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าหลงขน หลงเล็บก็ผู้ชายไม่สนใจหรอกแต่ว่าผู้หญิงเนี่ย ทาสีเล็บ ทาแล้วทาอีกทาแล้วทาอีก เล็บมันเคยขอบคุณไหมพี่ทำไมดูแลน้องอย่างดี เล็บก็ไม่ได้พูดนะ ฟันก็เหมือนกันนะฟันก็โอ้โหตกแต่งไม่รู้อะไรเป็นอะไรเห็นไหมอย่างที่เราเห็นกันนะ ฟันมันรู้เรื่องไหมว่าพี่ทำไมแต่งตแต่งน้องอย่างดีสวยงามอย่างนั้นอย่างนี้ฟันไม่รู้เรื่องนะ มันหลุดมันก็ไม่รู้เรื่องฟันอ่ะ มันโยกก็ไม่รู้เรื่องนะแต่เราไปลงเขาข้างเดียว นะหนังเนี่ยหนังเนี่ยลองถลอกดูสิมันจะน่าดูไหมนะ ตอนถูกไฟไหม้ก็ดี แผลเป็นอะไรก็แล้วแต่ถูกมีดบาดอะไรมาไม่มีอะไรสวยงามนะ เราก็ว่าสวยว่างาม จึงเรียกว่าสรุปโลกใบนี้หลงเขาข้างเดียวเขาไม่รู้เรื่อง ตัวเราทั้งแท่งเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่อง นะตัวเราเนี่ยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้ศึกษา ให้เข้าใจเรื่องตัวเราก็อย่างที่ว่าผมขนเล็บฟันหนังเขาไม่ได้เป็นเราสักอย่างตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าเขาไม่ได้เป็นอะไรกับเรา พอรู้ว่าโอ้ เราโง่จริงๆไปหลงเขาข้างเดียวเนี่ยเหมือนเขาเราผู้หญิงเคยไปรักไอ้หนุ่มใช่ไหม โอ้ยอุตส่าห์อกเอาใจแต่ไอ้หนุ่มก็เมินซะเถอะ อันนี้ก็เรียกว่าหลงรักเขาข้างเดียวเห็นไหม มันเจ็บช้ำน่าดูเลยมาแต่นี้ก็เหมือนกันเราหลงรักตัวเราเอง โอ้มันน่าโมโมโห อะไรก็หลงหมดนะตัวเราเนี่ย ขี้ออกมาในภาษาง่ายๆนะ ก็ยังหลงว่าขี้เราเห็นไหม ตดมันเหม็นก็เราก็ตดเรา ยอมมันเหม็นก็ยอมเพราะมันเป็นของเรา เห็นไหม เพราะฉะนั้น เรานี่ เรา มนุษย์ทุกชาติทุกภาษาก็มาหลงแค่นี้ผมขนเล็บฟัน
หลับ
เอาเนี่ยเอ้ยตั้งใจฟังจริงอย่างแม่เนี่ยเห็นไหม
กำลังเพลินเลย
ถึงไหนจำไม่ได้ได้ไง
ตรงนี้แล้วท่านก็ไม่ได้หลงอะไร
ผมขนเล็บฟันหนัง
ทุกอย่าง
เออ
แล้ว
เราหลงตัวเอง
เออเราหลงตัวเราเอง
อืม
ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้คือหลงตัวเราเอง เออครูบาอาจารย์หลวงตาเนี่ยท่านสอนบอกว่าเพียงไม่นับหนึ่งก็ถึงนิพพาน เห็นไหม แค่นี้จะไปนิพพานมันยากอะไรเห็นไหม ที่เรานับหนึ่งก็หนึ่งก็คือตัวเราเนี่ยเห็นไหม สองก็คือสามีเห็นไหมสามก็คือแมวสี่ก็ สี่ก็คงโน้นโน้นโน้นนี่นี่เนี่ยจนนับไม่ได้ของเราทั้งนั้นเห็นไหม นี่นับหนึ่งนับนับหนึ่งไม่ได้เลยนะเป็นพันเป็นหมื่นไปแล้ว เนี่ย ถ้าเราไม่นับหนึ่งก็คือตัวเราก็ไม่มีเห็นไหม เนี่ยพอตัวเราไม่มีของของเราก็ไม่มีเห็นไหมพระพุทธเจ้านี่แหละไปพระนิพพาน อันนี้มันก็เราก็ยังจะเอาเป็นของของเรานะ ตายไปเราก็ไปเห็นคนที่ตายก็ไม่ได้อะไรไปสักอย่าง เราก็ว่าของเราอีกเห็นไหม เนี่ย แค่นี้เราเห็นต้นเหตุแล้วที่เราทุกข์ ก็เพราะเรานับหนึ่ง นับหนึ่งก็มีสองมีสามเนี่ยตอนแรกลูกสาวหนึ่งชื่อหนึ่งด้วยนะนับหนึ่ง พอนับหนึ่งก็นับสองด็อกเตอร์เห็นไหมเห็นไหมนับสามก็แมว นับสี่ก็ว่าไปจนกระทั่งนับไม่ถูกเห็นไหม เนี่ยแล้วที่เราว่าของเราของเราจริงไหมเนี่ย มันไม่จริงสักอย่างเนี่ย เห็นไหมด็อกเตอร์น่าจะคิดได้นะคนมีปัญญาเรียนจบถึงด็อกเตอร์คิดไม่ออกอีก ทำไมคิดไม่ออกเพราะเราหลงว่าของเรา หลงว่าเป็นเรานี่แหละตัวเนี้ยตัวสำคัญ ทีนี้พูดถึงนรก คนก็ไม่อยากจะเห็นนรกอีกนะ อย่าเล่านิทานที่ค้างไว้นะ นายพรานล่าเนื้อเนี่ยหลงทางเข้าไปในป่า ก็หิวน้ำไปเจอฤาษีปลูกกุฏิกระต๊อบอยู่ในป่า ก็ไปขอน้ำกิน พระคุณเจ้า มีน้ำกินบ้างไหม อ๋อมีนั่งก่อนนั่งก่อนก็หาน้ำมาให้กิน กินน้ำเสร็จก็ ชื่นใจ พระฤาษีก็ถามว่าโยมทำอาชีพอะไร ผมทำอาชีพเลือล่าเนื้อล่าสัตว์อ่ะ พระฤาษีก็บอกว่าโอ้ยโยมทำไมทำอาชีพที่เป็นบาปเป็นกรรม เออ ไปตกนรกเลย นายพรานก็ ผมยังไม่เคยเห็นนรกเลย มันร้อนนะพระฤาษีก็อธิบายให้ฟังร้อนมากไฟบนโลกใบนี้ยังไม่ร้อนเท่าไฟนรก ผมก็ไม่เห็น เอางั้นไปตัดไม้ไม้มะเดื่อนี่มันเป็นไม้ที่ชุ่มด้วยยางใช่ไหม เอามาเป็นท่อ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 นเหมือนตั้งเป็นกองฟอน พอตั้งนะคอยดูนะไฟนรก ท่านพระฤาษีก็มีมีเอ่อ มีกสิณ จุดไฟเผาปุ๊บเดียว เหลือแต่ฝุ่น นี่แหละนรก โอ้นายพรานตอนนี้สลดใจเลยขนาดไม้ดิบๆมันยังไหม้แค่อึดใจเดียวเนี่ย แล้วก็นรกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เรา เราก็เคยตกแต่เราลืม พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเราสร้างบารมียังอ่อนอยู่ ยังไม่แก่กล้า นรกขุมใดๆเราไม่เคยตกไม่มีเลย แล้วพวกเรามันจะเหลือได้ไงวะ เนี่ย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเนี่ยท้านรกอีกนะอันนี้หลวงปู่อ่อนศรีที่หลวงตาอยู่กับท่าน ท่านเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของท่านน่ะ ที่เป็นฆราวาสอยู่เนี่ย ก็ไม่กลัวนรก มีหน้าอาชีพฆ่าวัวฆ่าควายเป็นประจำ พอจะฆ่าวัวก็ค้อน แปดปอนด์น่ะ ตอกใส่หัวนี่นะก่อนจะตอกนั่นเอ่อนั่นเอ่ออะไรบาปมีจริงขี่ช้างมาให้ดูด้วย ปุ๊บ เนี่ยเป็นประจำ แต่ละตัวก็บอก บาปมีจริงให้ขี่ช้างมาให้ดูด้วยปุ๊บ แต่เวลาจะตายเป็นไง ป่วย มองเห็นแต่วัวแต่ควายจะมาขวิด มานอนไม่ได้ พอจะนอนก็โอ้โหวัวควายเต็มบ้าน บอกให้ลูกไล่วัวไล่ควายมันจะมาขิดมันจะมาขวิดพ่อ เนี่ยลูกก็ไม่เห็น นั่นนะเขาเรียกว่าบาปมันมาแสดงให้เราเห็น เพราะฉะนั้นเมื่อตายไปนรกก็ไม่ต้องพูดถึงไปนรกเนี่ย เพราะฉะนั้น ทำความดีนะไปสวรรค์พระองค์ก็บอกอีกนะ เราเมื่อทำความดีสวรรค์ชั้นไหนๆที่เราไม่เคยไปไม่มีเลยนะมีแต่ชั้นสุทธาวาสชั้นเดียวที่เราไม่ได้ขึ้นไปเกิด ก็คือที่อยู่ของพระโสดาบันพระอนาคา ก็ไม่ต้องลงมาเกิดอีกแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีเว้นอยู่ชั้นเดียวที่เรา ไม่ได้ไปเกิดนะทั้งพรหมโลกทุกชั้นก็ได้เกิดสวรรค์ทุกชั้นก็ได้เกิด อย่างพวกเราเนี่ยก็เท่ากับเกิดสวรรค์ชั้นสุดท้ายนะ ปรนิมิตวสวัสดีแปลว่าความสุขคนอื่นเนรมิตให้ อย่างเดียวเนี่ยเราอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวกินเนี่ยเดี๋ยวแคปมาส่งถึงหน้าบ้านเราเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าตอนนี้เราอยู่บนสวรรค์อย่างเนี้ย เท่ากับก็เนี่ยมันก็จะต้องหลงอีกแล้วมาชวนไปบวชไม่มีใครไป หลงสวรรค์เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าน่ะทั้ง สวรรค์ ก็ไม่เที่ยง นรกก็ไม่เที่ยงนะแต่ว่ามันยาวนานกว่าจะพ้นนะ เพราะฉะนั้นพระองค์จึง สอนให้เราเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด มองปัจจุบันนี้ให้ออกเรามีอย่างเนี้ยมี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 จริงไหม นะแล้วก็พระองค์สอนให้เราถามว่าเราได้จริงไหม ทุกอย่างมีเมียสวยขนาดไหน นะก็ไม่ได้จริงมีสามีดีขนาดไหนก็ไม่ได้จริงมีลูกดีขนาดไหนก็ไม่ได้จริง จะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านก็ไม่ได้จริง แล้วก็มาเหนื่อยแค่แสวงหาสิ่งที่เราไม่ได้จริงนะแล้วก็จากไปมือเปล่า มันน่าแค้นไหม มันน่าเบื่อหน่ายไหมเนี่ย ถ้าเข้าใจธรรมะแค่นี้ เราก็จะไปพระนิพพานได้ง่ายขึ้นมันเบื่อหน่าย นี่พวกเราไม่ยอมเบื่อหน่าย เอาแล้วเนาะ โควิดก็มาอาละวาด
ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอเป็นผู้ไม่มีเวรภัย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขออุทิศบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ